สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อันสะแสง
จะยินเสียง
มาซาหัวอันให้สาวอ้นเนาะสาวอ้นมาซาหัวเพิ่นมาแต่สวรรค์เมื่อวานนี้เพิ่นมาลิงน้ำเลยซาหัวให้เพิ่นหนาวๆซาเอาเองนะกะ
ยามเช้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สาหัวพี่น้องเลยสะฟรีเด้ออ้นบ่ได้
สนุกเป็นมือกลองให้พี่น้อง
<laughs> สะฟรีเด้อพี่น้อง ของฟรี
ของฟรี
ของฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะสะให้เพราะว่าสิพากันไปเฮือนอันนั้นก็
ขึ้นเฮือนใหม่
ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้อง
ของน้องสาว
เดี๋ยวสาวบ่ใหม่สามค่ำนี่เนาะมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดขึ้นเฮือนใหม่ ซาหัวแล้วก็สิไปน้ำเดียวนั่นแหละซาหยังเอ่ย
เส้นซิ้ว
เซนซีบูมีได้มีติดตัวเป็นซองแล้ว
เมียงนั่นนะ
เออเออมีแหละน่า ลืม
<laughs> สนุกมาเป็นมือกลองให้สาวแสงเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เปิดช่องใหม่ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน น้องใหม่ใหม่แล้วเด้ ใหม่แล้ว <laughs> น้องใหม่พี่น้อง
น้องใหม่มือใหม่
น้องใหม่มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง สนุกก็มาเป็นมือกลองให้เพิ่นเพิ่นสาหัวให้สาวอ้นน้อย สาวอ้นน้อยว่ามาซาฟรีมื้อนี้ว่ะ
สะให้สิไปขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องไปน้ำเดียว
จะเพิ่นสิไปนำกัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปนะพี่น้องเด้อ
รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหยังต่อไป ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจเพิ่นเด้อ
พากันขี่รถขึ้นมาจนบ่เห็นรถทาง เข้ามามหาชัย
ขี้ฝุ่น
ที่พูดมาแต่ว่า
อะไรล่ะขี้ฝุ่นเถอะนะ
รถก็รถใหญ่หลายๆ
โรงงานโรงงาน
อันนี้ก็ฮ้านเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
มาซาหัวเด้อพี่น้องไปเช้าๆมาโลดสาวเสงฮิซ่าให้ดอก
บ่เช้าปานใดล่ะพี่น้องแปดโมงปลายแล้ว
<laughs>
มาโลดสาวเสงฮิซ่าให้ดอก
นี่ฮ้านเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็ขาย เครื่องขายของนำเด้อ ฮ้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่เนาะพี่น้องธรรมดา
ร้านขายเครื่องแต่ว่ามักทางด้านนี้
ขายเครื่อง แม่เพิ่นมัก ขายเครื่องนำแล้วก็สร้างหัวไปนำหารายได้เสริมเด้อพี่น้อง ไผดีอ่าใจดีก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ อุดหนุนสาวแสงมหาชัย
คนเบิ่งเท่าไหร่คนเบิ่ง
คนเบิ่ง คลิปนั้นร้อยป่าเนี่ย
อ่า
สาน้ำที่เท่าไหร่แล้วเลยนะ
น้ำที่สาม
น้ำที่สามพี่น้อง
น้ำที่สามต่อไปก็ น้ำที่สี่ใส่ครีมนวด
ครีมมัดผม
คือสิมีแฮงเนาะคือสิเบาเป็นยวดเนาะถือเก่าเนี่ย
อืม ข้าวหมูก็โทรนำอยู่แสง
อืม
ใครสนใจอยากซาหัวซาอย่างมาซะเด้อมาซะได้เด้อ
ถ้าบ่คิด ถ้าบ่คิดจะตาย <laughs> ถ้าบ่คิดจะตาย มาสร้างหัวติ เก่าทั้งรอดเลยนะเด้อเด้อ ทำ
เพิ่นเกาหัวให้กันพี่น้อง
ขึ้นเฮือนใหม่ต้องเฮงงามๆแน่ๆนึง
นี่เฮ็ดงามบ่มันจะรีดผมนำบ่ ฮะ
ไม่ไผสิรีดมึงสิรีดบ่
อยากรีดอะไร
สะลีดเลยแหละ ข้าวเดียวเนาะผมน้อยๆเนาะ เบิ่งเพิ่นสะหัวให้กันพี่น้อง แล้วน้องก็มายืนมาเป็นมือกล้องให้เพิ่นเด้อ เพิ่นนวดให้พร้อมได้พี่น้องเอ้ย สะนวดนำ
อันแต่ละมื้อก็มีบ่คนมาสระเนี่ย
หนึ่งสี่ห้าหัว หนึ่งมือกะ
มื้อหนึ่งได้
สิบหัว
บ่
พอไทย
ซาลีดนั่นเช้าซาลีดอยู่อันซิโนสิบสามพัน
คืออีนางเขามันบ่ลายเลยเนาะอีนางเนาะ
ป้าพากันมาอย่างเด้นะ
ถ่ายแล้วลูก
สาหัวน้องปูเป้
เบิ่งพี่น้อง
ปวด
ไปจอมป่วนกับน้ำก้นมาผู้ ไข่มุกพร้อมแม่จีดพร้อมผู้ผู้โอ้ยมาลวกอาหารเลยบาดนี้
แน่มือตาปักใส่กับน้องมันได้ขึ้นมาหอด
โอ้ไปย่ามว่ะแล่นใส่ขนมแล้วพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยนุ่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
นมมีละก็มีอยู่เฮือนฮัลโหลไปเฮ็ดของเพิ่นเด้อเพิ่นหายเด้ออุ้ยเด้อ มาเป็นลูกค้าประจำแล้วผู้เป้จอมป่วนค่ะได้มาอยู่พี่ฮะ มาเป็นลูกค้าประจำสาวแสงแล้วบัดนี้
เอาทางกลางจังนั้นเลย
ทีนี้ก็ไล่น้ำที่สามเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิใส่ครีมนวดนะจ๊ะพี่น้อง ครีมนวดใส่ครีมบำรุงผมให้สาวอ้นน้อย
อ้นนี่ คือแบบอะไรเป็นหนูทดลองนะพี่น้อง
ว่าหลายคนเลยได้เนาะแสงเห็นว่า เว้าใส่ให้แล้วปานนั้น <laughs>
หยอกหยอกหยอก
บ่แม่นหนูทดลองได้หลายหัวแล้วได้เพิ่นสามานี่พี่น้อง
หยอกนะพี่น้องหยอกกันแบบนี้ประสีภาษาในนี่ได้พี่น้องเลย
สามบานๆผู้ยอกได้ได้ยังยอกได้
อ่ามันหวาน
ผู้ยอกบ่ได้ก็เยี่ยว บ่ได้เด้อเนาะ
ใส่ละลายเลย
ปาโธ่
เออแล้วมันเป็นหนึ่งเอาวีมาวีเลยอย่างนั้นมันอะไรเลย
อ้น
ฮะ
<laughs> ปาโธ่เบิ่งดูนี่ เป็นตาแอบแท้
เสือ
เลี้ยงเสือหลายๆเลยพี่น้องเลยสอแสง เสือเป็นเสือตาเดียว เรียกว่าเป็นคอก
พี่น้องลายด้วยค่ะ
เออพี่น้องหลาย
พี่น้องลายแล้วเลี้ยงเลี้ยงเสือไว้
เสือได้ขายดีเนาะ
เดือนหนึ่งอะหมดหรือว่าสิบห้ามื้อหมด
<laughs>
ประมาณสิบห้า อีกตามคุณ
มื้อนี้ก็สิขายดีอยู่คันเปิดขาย เปิดขายแล้วว่ามีคนเข้าเออ
เปิดแล้ว มีคนเข้า
เอาเดือนสามออกมาสามคำซะ
เออ ผู้ใดดำหน้ากับผู้และดำหน้าอยู่หั่นแหละ ผู้ดำหน้าหน้าแซง ยังบ่ทันแล้วก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้แล้วแล้วก็แล้ว ผู้บ่แล้วก็ยังไปดำคือเก่า ป้าโต
ดูคักเนาะ
กระปุกออมสินเพิ่นบ่นะ เบิ่งพี่น้องตัวหมูเพิ่นก็เอาไว้ข้างเทิงเป็นตาเป็นตาสิหายถ้าตั้งไว้แบบโชว์แบบนี้นะ <laughs> ระวังนะอุ้มตัวหมูแล่นนะ
ตัวหมูมีไส้อะนะ
<laughs> มีแต่ตัวหมูอ่ะ บ่มีบ่มีใบเงินใส่บ่
มันเจ็บท้องท้องมันลุ มันเป็นกระเพาะลำไส้มันแตก
สรุปแล้วเจาะแล้วสิ
ทับแล้ว เพิ่นนวดแล้วเด้อพี่น้องก็สิไล่ สบายเนาะต่อกอกล่ะ น่าใช้น้ำบาดาลบ่แสง
เด้อพี่น้องมาซาหัวเด้อหนาวๆแบบนี้
<laughs> ใช้ได้เอาบ่นี่ฮะ
บอก
ก๊อกน้ำ
ถัง
เออ
แบบพวกโอ๊ตนะ
แห้งเนาะเออแห้งเนาะ
มันสูงเนาะ
เออ
คือสูงสูงมันก็แห้ง บอกโอ้
บัดนี้สาวแสงเพิ่นก็สินวดให้สาวอ้นพี่น้อง
สาแล้วก็นวด ผ่อนคลาย สมองพี่น้องเอ้ย เอาเส้นเอาเอ็น
เจอข้อมูลนี้ในอินเทอร์เน็ต
มีแห้งบ่สาวอ้น
อืม
เบาแล้วแหละนี่
อันนี้ประสาทสายตา พกหน้า
จะเพิ่นนวดให้กันเด้อพี่น้อง อืมมะพร้าวห้าวเนาะเฮ็ดอันหวานกิน เบิ่งมะพร้าวเฮือนเพิ่นหลายนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเด้อสเซพี่นวดให้เด้อ
มีนวดนั่นแหละ
นวดนี่ล่ะคนนี้ล่ะ
ว่า คันคัน
นวดน้ำบ่ไหวนวดเปลี่ยนอยู่
คันมันร้ายละห้าห้องนะ คันร้ายกว่านี้นะไปห้องเลยซะ
สินอนเหยียดให้นวดบ่
อืม
เฮ็ดเป็นได้ แต่ว่ามันเมื่อย
เออ นวดละเมื่อยดีนะ
อืม ตุ้ยตุ้ยไปนี่เต๊ะ
มันบีบเส้นหาเส้นยากเนาะ
ฆ่ากันทางอ้อมพี่น้อง
เฮ็ดให้เพิ่นมีเหงื่อมีแห้ง
นั่งรถเมื่อวานเนี่ยหมดมือ
ผ่อนคลายเล็กๆน้อย
ใครดอกคนอ้วน <laughs> พอพอนั้นอยู่ว่ะ
ก็นวดลายก็ได้ เพื่อผมมาแต่งงาน ช่วยนะ
ๆเอาคลิปนี้ก็มาวันนี้เนาะสระผมให้อัน
แล้วแล้ว
สาวอ้นน้อยกับ แล้วแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนหน่อยเด้อพี่น้องฝากติดตาม
ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเด้อจ้าสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย สบายดี